Love you คุณมืนมามามาเสียขาเสียขา เสียขานะอย่าเสียขาดนะเสือขาดแล้วก็วุ่นเลยนะคะ โอ้โหพี่ชอบใจที่บ้านเสียทำการ์ตูนอเมชั่น พี่เข้าไปแล้วก็ไม่คิดว่าตอนแรกนึกว่าเขาเป็นสายดันธรรมดาพอเข้าไปโอ้โหต้องร้องอาจารย์ อาจารย์ วันนี้เราจะไม่ให้คำมั่นสัญญากับใครนะคะเจ้าลำปางปะล่ำปะเหลือเจ้าเสียต่อไปใครเต้นรูดเสา รูดเก้าอี้ผม <laughs> คุณพรพร หั่นหั่นหั่นเนื้อไม่เอานิ้วไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่เคยบอกให้ใครเลยความลับนี้พี่ๆเพื่อนๆ การหั่นเนื้อพี่สีไม่ต้องมองกล้องก็ไม่ต้องมองเนื้อก็ยังได้นะคะเพราะว่า สมัยพี่สีทำงานห้างนะคะ ฮะ อย่าบอกเลยนี่แหละไปหั่นเนื้อหั่นอะไรไปชำแหละไป ทำทุกอย่างนะคะเกี่ยวกับหมูกับเนื้อกับไก่ แต่ว่าวิชานั้นบางทีอาจจะลืมแต่ววิธีชำแหละอะไรพวกนี้ยังไม่ลืมนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะเราก็ได้มาแล้ว ทุกอย่างครบเครื่องครบเครื่อง นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเมื่อวานลำปางฝนตกนะคะนี่เนื้อใหม่ๆเนื้อใหม่ๆสดๆพี่ๆเพื่อนๆเนื้อใหม่จริงๆเพราะว่าพี่สีเอาไปเอาไปเอาตอนสายๆเขาเพิ่งไปเอาเนื้อมาพี่ๆเพื่อนๆร้านที่พี่สีไปเอาคือเขาขายเนื้อทั้งวัน เขาเรียกเขียงเนื้อ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเสร็จแล้วเรียบร้อย เราจะคุยกันไหมล่ะเราจะคุยกันไหมล่ะ สบตากันสักนิดอ่ะฮะอ่ะฮะ <laughs> ที่จริงนะอยากร้องเพลงนะเป็นคนชอบร้องเพลงแต่ว่าชั่วโมงเร่งรีบอย่างเงี้ยเราจะร้องเพลงไม่ได้นะคะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะเราจะมาแกงกันเลย เอาตรงไหนอะแกงพี่สีพี่สีจะแกงตรงไหนก็แกงตรงนี้แหละนี่ นี่ นี่ พอใช้ได้ไหมพอใช้ได้ไหมพอเห็นไหม นี่พี่ๆเพื่อนๆเราก็เตรียมพร้อมของเรา ชัดไหมชัดไหมชัดไหม น้องนิวน้องนิวมาแกงจิ้นด้วยกันเจ้า ชัดมากไปชัดมากไป พันนะเอาเริ่มแกงขบวนการแกงมา เปิดเตาอุ้ยยังไม่ได้เปิดถังแล้วจะเปิดเตาวันนี้เราไม่มีการรูดเสานะคะไม่มีการรูดเสานะคะ ไอเสียบอกว่าโอ้โหพี่สีพลิ้วมาก นี่พี่ๆเพื่อนๆการแรกนะคะ เปิดเตาแล้วเราก็เอาพริกลงไปพริกแกงลงไปแบบนี้นะคะ นี่คือพริกทางเหนือนะคะพี่ๆเพื่อนๆพริกลาบเหนือนะคะ น้ำล้างครกฉันน้ำล้างครกฉัน น้ำล้างครก นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆแบบนี้นะคะ คั่วพริกให้หอมก่อนคั่วพริกให้หอมสักแป๊บหนึ่ง พอได้ตามพอได้จามอาจิกอาจักนะคะพี่ๆเพื่อนๆ พอได้จามอาจิกอาจักแล้วก็เอาเนื้อลงไป เนื้อพี่สีล้างแล้วนะคะพี่โอ้โหโอ้โหจามเกิดจามอาจักเกิดขึ้นนะคะ นี่น้องนิว อุ้ย นี่คือเราคั่วนะคะคั่วกับพริกพริกแกงพริกลาบที่เราตำนะคะใครที่มาช้านะคะ เดี๋ยวพี่สีลองกดไฮไลท์ดู